ครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily วันนี้นำเสนอเมนูแสนง่ายค่ะ ต้มจืดไข่เจียวใส่วุ้นเส้นใส่ฟองเต้าหู้และน้ำพริกกะปิทานคู่กับผักสลัดคอสค่ะ ไข่เจียวของเรานะคะ ก็ใส่น้ำปลานิดนึงซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ จากนั้นเราต้องการกระเทียมเจียวหอมๆเพื่อที่จะราดบนต้มจืดค่ะ จากนั้นน้ำมันที่เจียวกระเทียมเราก็ทำไข่เจียวนะคะ แล้วก็หั่นไข่เจียวเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นต้มนะคะ ต้มน้ำซุปด้วยการใส่กระเทียมรากผักชี ก้านต้นหอมก้านผักชีลงไป ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ ใส่ฟองเต้าหู้ลงไปต้มให้สุกดีนะคะ ระหว่างนี้ก็ทำน้ำพริกไปก่อนค่ะ ตำหอมกระเทียม พริกสดนะคะตำให้แหลกใส่กะปิและบีบมะนาวเสร็จแล้วจ้า ตอนนี้ฟองเต้าหู้สุกดีแล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้น ใส่ไข่เจียวลงไปค่ะ ตามด้วยโรยผักชีเสร็จเรียบร้อยผักชีโรยหน้าเป็นอันเสร็จค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกๆคน น่าอร่อยมากเลยล่ะค่ะ 2 จานเบาๆ บ๊ายบาย